สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องพนิดาเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยนะพี่พี่จ๋ารวมทั้งสี่นอยนะคะงวดประจำวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปของวันที่ สิบเจ็ด กันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ค่อยดูแนวทางตัวใหม่เนาะซึ่งวันที่ สิบเจ็ด แอดให้เด่นที่ หก กับ เจ็ด ไปนะคะ เด่นที่ หก กับ เจ็ด ในรอบแรกนะคะ ออก หก ห้า หก นะคะ พี่ๆจ๋าเด่นที่ หก แอดมานะคะ ห้า หก มาในตารางเนาะแล้วก็ตัวที่แอดเน้นนะคะ แต่เป็นในตัวกลับ ส่วนล่าง หนึ่ง สี่ แอดหลุดไปนะคะสำหรับในรอบพิเศษ แปด ห้า สาม นะคะแอดหลุดไปล่าง เก้า เก้า แอดก็หลุดเช่นกันก็มาในกลับหัวเนาะให้ หก หก มา เก้า เก้า ในรอบปกตินะคะ สอง ห้า เจ็ด นะคะ สองมาห้ามาเจ็ดมานะคะ ตารางมาสามตัวแล้วก็ตัวที่แอดเน้นนะคะ แต่มาในตัวกลับ ส่วนล่าง แปด แปด แอดก็หลุดไปเนาะเด่นที่แปดมากันไปที่แปดดูมาแปด แปดพี่น้อง ในรอบ วี ไอ พี สี่ สอง สี่ ล่าง สอง หก นะคะ อ่ะสอง สี่ก็มาในตารางส่วน สอง หก ก็มาในตารางแล้วก็ตัวที่แอดจับคู่เนาะมาบนมาล่างเลยนะคะสำหรับในรอบ วี ไอ พี อ่ะวันนี้ก็ยังโอเคนะคะมาในสามคู่อยู่นะคะก็ยินดีด้วยเนาะสำหรับท่านที่นำแนวทางของแอดไปเสี่ยงโชคชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะแอดลงชุดโค้งสุดท้ายให้ด้วยเนาะ ก็คือใบเขียวนี้นะคะใบเขียวในก็มาในสองคู่อ่ะเจ็ดห้านี่มาเน้นๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาตามต่อกันแล้วกันในสูตรนี้แล้วกันนะคะในสูตรนี้กันก่อนเนาะเข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะฝากกดไลค์นะคะพี่ๆจ๋ากดไลค์การเปิดการมองเห็นให้แอดด้วยนะคะอ่ะจะได้มีกำลังใจ คิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ มา ฮานอย ฮานอยวันนี้ไม่ได้ลงแนวทางให้ สองสาม วันเนาะช่วงแอดงานเยอะนะกลับดึกก็ไม่ไหวนะคะพี่ๆจ๋าก็แบ่งปันเท่าที่ไหวแล้วกันนะคะสำหรับท่านที่อ่าอยากจะเข้ากลุ่มเนาะแอดก็มีกลุ่มทางช่องใหญ่นะคะสามารถ แอดไลน์ได้เลย มา ตัวเด่น ตัวเด่นกันก่อน เด่นตารางของแอดนะคะแอดให้เด่นไปที่ศูนย์ สี่ หก หกหรือเก้านะคะ แปด สาม ห้านะคะเด่นสุดของแอดนะแอดให้เด่นไปที่สี่กับแปดนะคะพี่พี่จ๋าเด่นไปที่สี่กับแปดใครอยากนำไปวิ่งไปรูดได้เลยนะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าสี่แอดมีตัวไหนกันบ้าง สี่แอดมีสี่ หนึ่ง สี่ห้า สี่หก สี่แปดนะคะใครไม่ชอบจับในตารางนะสามตัวก็เช่นกันนะคะสำหรับเด่นที่แปดนะคะเด่นที่แปดแอดมีแปดหนึ่ง แปดสาม แปดหก แปดเจ็ดนะคะ อ่ะชุดกัน ชุดกันแอดให้ไปที่ศูนย์ สำหรับศูนย์นี้ก็อย่าลืมนะเบิ้ลเบิ้ลนะคะเบิ้ลศูนย์ศูนย์อ่ะเดี๋ยวเริ่ม สามศูนย์ สี่ศูนย์ หกศูนย์ แปดศูนย์นะคะเบิ้ลวันนี้แอดมีขอเพิ่มเบิ้ลเบิ้ลคู่หนึ่งก็คือศูนย์ศูนย์ นะคะพี่พี่จ๋าเบิ้ลคู่หนึ่งก็คือศูนย์ศูนย์เนาะมาทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่า ตัวที่แอดให้ไปจะมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันหรือเปล่านะคะ เด่นที่สี่นะแอดเน้นไปที่สี่หกแล้วก็สี่แปด ส่วนเด่นที่แปดแอดเน้นไปที่แปดหกแล้วก็แปดเจ็ด ส่วนศูนย์นะแอดเน้นไปที่สามศูนย์ สี่ศูนย์สำหรับท่านชอบเบิ้ลก็ตามได้นะคะอ่าใครไม่ชอบสี่หกกลับหัวเป็นสี่เก้าเนาะเดี๋ยวแอดไปคัดให้อีกทีหนึ่งใน ชุดโค้งสุดท้ายนะคะพี่พี่จ๋าเดี๋ยวไปคัดให้ในชุดโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะอ่ะมา จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอให้เฮงเฮงรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ